เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ปล่อยในช่องสาวน้อยอินดี้เรคคอร์ดนะครับเนาะ กะ สร้างปรากฏการณ์นะครับแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์สร้างทุกอย่างนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นเพลงแรกของเธอในช่องนี้นะครับในการปล่อยลง ช่องสาวน้อย ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับแล้วก็สามารถ ติดมาแรงประเทศไทยได้แล้วนะครับเป็นคนแรกที่ทำได้นะครับ สองสองชั่วโมงแรกผ่านไปติดสิบห้าในมาแรงแล้วก็ขึ้นมาที่สิบสี่ หลังจากสามชั่วโมงผ่านไปก็ติดที่สามมาแรงแล้วก็ สี่มาแรงแล้วก็มาสามมาแรงนะครับเป็นสร้างทุกอย่างเลยครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับสร้าง สถิติช่องแล้วกันสร้างสร้างสถิติช่องสร้างปรากฏการณ์ช่องแล้วก็สร้าง ปรากฏการณ์ทุกอย่างนะครับเนาะที่ น้องได้ทำในครั้งนี้ในช่องสาวน้อยอินดี้เรคคอร์ดนะครับ <coughs> เพลงนี้นะครับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย กะอย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับฮู้กันนะครับก็คืออ่าผู้แต่งก็คืออาจารย์วิกภูมิลินทร์ นะครับเป็นครั้งแรกที่บ่าวชนและก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนทั่วโลกนะครับได้เห็นเนื้อร้องเพลงนี้นะครับ นะครับเพิ่นจะเอา ไปไว้ในใต้ใต้ใต้คลิปนะครับเนาะหรือว่าใต้ เอ็ม วี นั่นแหละ <coughs> ผมไปมึงเนื้อร้อง พี่น้องเชื่อบ่ครับ ไม่มีท่อนซ้ำ บ่มีท่อนซ้ำหมายถึงว่าบ่มีท่อนวนนะครับบ่ร้องจบไปแล้วบ่ต้องบ่ได้วนมามาร้องใหม่ก็คือ รวดเดียวจบเพลงไปเลย นะครับถึงจะมีคำซ้ำคำไอ้ซ้ำๆจังซี่นะครับ อ่าแต่ก็ไม่ใช่ท่อนซ้ำ ยอมรับอาจารย์บิ๊กครับแต่งเพลงเก่ง มากใส่คำที่คาดบ่ถึงหลายคำนะครับ อย่างไอ้หยังก็น้ำท่วมหลังเป็ดแล้วก็ โอ้หลายๆคำนะบ่าวชน อ่าบ่สามารถที่เอาเอามาอธิบายได้หมดเพราะว่า มันมีเยอะมากในเพลงนี้นะครับมีหลายแรงเพลงที่ อ่าบ่คิดว่าสิเอามาแต่งให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพราะว่าเป็นเป็นคำที่ยากนะครับแล้วก็การใช้ อ่าใช้เสียงใช้หยังใช้ยากมากนะครับแต่น้องอุ๋งอิ๋งก็เก่งนะครับมีเวลาไม่นาน ก็สามารถร้องเพลงนี้ได้ นะครับ ถึงแม้จะเข้าห้องอัดนานหน่อยแต่น้องก็ทำได้ นะครับ เก่งทุกเก่งทุกคนพี่น้องตั้งแต่คนแต่งอาจารย์วิกภูมิลินทร์คงร้องคนร้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอาจารย์นักดนตรีนะครับแล้วก็ อ่า ทีมงานควบคุมบ่ว่าสิเป็นท่านทนายเอ พ่อโจแล้วก็ทุกคนที่เพิ่นคุมร้องอ่าอัดเสียงมื้อนั้นแล้วก็ อ่า ท้ายที่สุดเลยก็คือทีมงานถ่าย เอ็ม วี น้ำเพชรสตูดิโอโอ้โหครับ ภาพออกมาได้สวยงามมาก เอ็ม วี ออกมาได้อ่าก็คือว่า เอ็ม วี ออกมาในคลิปนี้นะครับเอ่อใน เอ็ม วี เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย เล่าเรื่องได้ได้ตรงกับเพลงเลย นะอีกเพลงหนึ่งก็ถือถือว่าเป็นอ่า ทีมงานตัดต่อน้ำเพชรสตูดิโอนะครับ เป็นเอ่อทีมงานที่ คู่บุญของบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับสร้างเพลงใดมา ดังดังทุกเพลงแล้วก็ ยอดดีทุกเพลงนะครับผ่านมาสามชั่วโมง สามชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ช่วงบ่ายโมงเนาะไอ้สี่ชั่วโมงเลยล่ะเข้าสี่ชั่วโมงนะครับว่างั้นผม ผมเบิ่งคลิปอยู่เบิ่ง เอ็ม วี อยู่อ่าช่วงนั้นบ่ายไอ้เที่ยงกว่าๆนะครับสามชั่วโมงกว่าอยู่ที่ สามแสน กว่าวิว อ่าตอนนี้ก็สี่ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเนาะ ก็อยู่ที่ สามแสน แต่ว่าหลังบ้านเนี่ย หลังบ้านนี่น่าจะ ห้า หกเลยล่ะนะครับน่าจะห้า หกแล้วแหละ อ่าสำหรับวิวนะครับ เพราะว่าหลังบ้านจะแล่นเร็วกว่าหน้าบ้านถ้ายอดวิวมาเยอะๆเนี่ยหลังบ้านจะไปไกลแล้วนะครับถ้าคนเฮ็ดท่านคนเฮ็ด YouTube นี่จะรู้ว่าหลังบ้านคืออิหยังแต่ว่าท่าน เอฟ ซี แฟนเขาสิบ่รู้หรอกนะครับว่าว่าหลังบ้านนี่มันไปจั่งใดนะครับ ก็ก่อนเขาจะปล่อยวิวออกมาเป็น ให้ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นอยู่หน้าช่อง อ่าเป็นวิวออกมาแต่ละวิวแต่ละวิวเนี่ยเขาต้องคัดกรองก่อนก็จะได้ออกมาให้เห็นอยู่หน้าช่องนะครับส่วนหลังบ้านนะครับ ที่เห็นก็คือ ที่เห็นก็คือเป็นเป็นวิวจริงนั่นแหละที่ที่ได้นั่นแหละแต่ว่าเขาจะปล่อยเขาจะให้เห็นหลังบ้านก่อนจะไม่เห็นหน้าบ้านก็ใช้เวลานานแน่นะครับถ้ายอดวิววิ่งวิ่งดีๆเนี่ยหน้าบ้านกับหลังบ้านจะห่างกันนะครับยอดวิวจะห่างกัน แต่ว่ายอดผู้ติดตามยอดกดอ่าไลค์ยอดคอมเมนต์นี่จะคือกันหมดเลยนะครับ จะบ่ต่างกัน สิ่งที่น้องสร้างไว้ก็คือในช่องนี้นะครับเป็นคนแรกที่ ทำได้ก็คือคือที่บอสโจเล่าว่าล่ะถึงเวลาอ่าศูนย์หน้าดาวซัลโวอ่าเบอร์หนึ่งของ ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วก็ของช่องอ่าสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับที่ บอสโจเล่าน่าสิว่าเบอร์เก่าเนาะเพราะว่าเบอร์เก่าเป็นคนทำประตู <laughs> นะครับเป็นศูนย์หน้าตัวจริงนะครับแต่ว่าเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หนึ่งของช่องล่ะโอ้เว้าถึงแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเว้าถึงถ้าเป็นผู้ฟุตบอลนะก็จะส่วนมากเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดยังประมาณนี้นะครับ น้องทำได้ดีมากทุกคนทำได้ดีมากนะครับทุกคนทำหน้าที่สำเร็จต่อไปก็เป็นหน้าที่ของ เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับที่จะ มาสนับสนุนมาเมืองกันว่าอ่าจะไปฮอดไสนะครับ ระหว่างระหว่างที่นี่เมื่อวานนี่นะครับพ่อนนท์กับพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ได้คุยกันว่า ถ้าถึงสามล้านบ่สิสิมีอ่ารางวัลให้อีหล่าแต่ว่าพ่อนนท์เพิ่นมาเปลี่ยนใหม่ถ้าหนึ่งล้านวิวจะให้อ่าจะให้อีหล่าน้อยอ่าหนึ่งหมื่นบาทพ่อโจว่าคือให้น้อยแท้บ่นะ <laughs> นะครับนะครับ แต่ตอนนี้ก็หลังบ้านพ่อโจพ่อนนท์เพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะว่าเท่าใดเนาะนะครับ น่าจะน่าจะห้าหกแสนแล้วแหละนะครับ คิดว่าประมาณนั้น อืม เป็นเป็นเพลงก่อนลำที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดออกมาได้ดีคำร้องทำนองเหมาะกับอีหล่าเร็วถามว่าเร็วบ่ก็เร็วแต่ไม่เร็วมากถึงขนาดต้องอ่าอันนี้บ่ทันหายใจบ่ทันปานนั้นนะครับคือคืออ่าเร็วแต่แต่มีจังหวะจะโคนให้อ่าได้ได้หันใจทันได้ใช้เสียงได้ได้ออกมาอย่างสละสลวยนะครับ เป็นเพลงที่ทำออกมาได้ดีมาก ๆ นะครับ ขอชื่นชมทุก ๆ ขั้นตอนไล่ตั้งแต่คนแรกก็คือ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ที่เป็นคนแต่งเพลงเนื้อร้องทำนอง แล้วก็อาจารย์นักดนตรีห้องอัดเสียงนะครับ ผู้ควบคุมการอัดเสียงอ่าซาวเสียงทีม เอ็ม วี สถานที่สถานที่ก็สวยนะครับ สถานที่อ่าอิหยังนอผมก็ลืมชื่อเพิ่นแล้ว <laughs> นะครับ งามแรงสถานที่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 ไปถ่ายอยู่ตรงอ่าช่วงกลางวันน่ะ สวยงามมากนะครับ มิตรไมตรีบ่อ่ามิตรไมตรีค่ายมิตรไมตรีนะครับ ผมบ่รู้ว่าเป็นค่ายมวยหรือค่ายทหารก็มีคนมาคอมเมนต์ในในช่องผมว่าเป็นค่ายมวย อีกคนหนึ่งก็ว่าค่ายทหารอ่าอีกอีกคนหนึ่งก็ว่าเป็นอ่าอ่าสถาบันกวดวิชา ผมก็บ่รู้ว่าตรงใดก็ตรงใดจะถูกนะครับ แต่ก็ก็ขอบคุณข้อมูลที่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งนะครับว่าหนึ่งละค่ายทหารสองค่ายมวยสามอ่าสถาบันกวดวิชานะครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณข้อมูลหลาย ๆ ที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้นะครับนะครับ แต่นะครับจะติดหนึ่งในมาแรงไหมสำหรับเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับก็รอรอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวชนก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ